สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์ที่นี่สถานีรถไฟศิลาอาสน์
วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถจักรไอน้ำเบอร์ สองเจ็ดสี่ ทางด้านนี้เลยค่ะ รถจักรไอน้ำเบอร์ สองเจ็ดสี่ หรือรถจักรไอน้ำ Hanomag ผลิตโดยบริษัท Hanomag ประเทศเยอรมนีนำเข้ามาใช้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเลิกใช้งานในปีพศสองพันห้าร้อยห้า ค่ะ ส่วนการจัดวางล้อนะคะเป็นแบบแปซิฟิกคือ สี่ หก สอง ขอพ่วงแบบอัตโนมัตินะคะ เดิมทีเนี่ยหัวรถจักรไอน้ำคันนี้เนี่ยนะคะสันนิษฐานว่าเคยวิ่งประจำอยู่ในเส้นทางสายเหนือ ช่วงนี้ก็คืออุตรดิตถ์ถึงเด่นชัยค่ะ เพราะว่ามีกำลังในการลากจูงมาก หลังจากปลดประจำการเนี่ยก็ได้นำไปตั้งอยู่ที่สถานีอุตรดิตถ์หลังที่สองใกล้กับหอนาฬิกานะคะ แต่เนื่องจากพื้นที่เนี่ยไม่เหมาะสมและคับแคบ จึงย้ายมาไว้ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์จนถึงปัจจุบันนี้เองค่ะ ส่วนทางด้านสถานีรถไฟศิลาอาสน์เนี่ยนะคะ เป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่ง อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าสอง กิโลเมตรค่ะ อักษรย่อนะคะคือสศลาลอลิง อยู่ระหว่างสถานีอุตรดิตถ์และสถานีบ้านด่านค่ะ ใช้สัญญาณประจำที่ชนิดหางปลานะคะ เป็นย่านสถานีขนาดใหญ่เลยนะคะ มีความสำคัญในเส้นทางรถไฟสายเหนือเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนทางด้านประวัติของสถานีนะคะ เริ่มก่อสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และเปิดเส้นทางเดินรถในปีเดียวกันเลยค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง จึงเปิดให้บริการเป็นครั้งแรก แต่เดิมเนี่ยสถานีนี้จะให้เป็นสถานีรถไฟอุตรดิตถ์แห่งใหม่ และให้ยุบสถานีอุตรดิตถ์เก่าไปค่ะ จึงได้มีการคัดค้านจากพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนที่ต้องการใช้สถานีรถไฟอุตรดิตถ์หลังเก่าอยู่ และจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถานีรถไฟศิลาอาสน์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบันค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆ ของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปด้านหลังของรถจักรไอน้ำกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์บำรุงทางสายเหนือของฝ่ายการช่างโยธาค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะมีตู้พอหอ เป็นไม้สักโบราณอยู่ด้วยค่ะ น่าเสียดาย วันนี้เป็นวันหยุด ประตูเลยปิดเข้าไปชมข้างในไม่ได้นะคะ ข้างในเนี่ยมีของเก่าเยอะมากๆแน่ๆเลย สังเกตจากรางที่มาทำเป็นรั้วค่ะ ผลิตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เลยมีอายุกว่า หนึ่งร้อยแปด ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายขบวนรถไฟจากมุมนี้กันนะคะ ดูรอบๆกันไปก่อนค่ะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหอสัญญาณค่ะ มีรถจักร จี อี เค เบอร์ สี่ศูนย์สองสี่ จอดอยู่ด้วยนะคะ น่าจะเป็นรถจักรสับเปลี่ยนของที่นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมุมสวยๆบริเวณหอสัญญาณนะคะ ยินดีต้อนรับ มาตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม สะดุดตามากๆค่ะ มาไกลๆนู่นแล้วค่ะ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์สอง เชียงใหม่กรุงเทพ ทำขบวนโดยรถจักรอันต้อมเบอร์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะสีน้ำเงินคือวางเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู แล้วนะคะ ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์เนี่ยก็จะมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นจุดรับเชื้อเพลิงค่ะ เมื่อรถผ่านมาเนี่ยต้องแวะมาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่บริเวณนี้ ทั้งขาขึ้นและขาล่องเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันต้อมเบอร์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ กำลังเติมอยู่เลยค่ะ เราตัดภาพมาชมการขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟกันนะคะ ช่วงรอเติมน้ำมันเนี่ย ไปแล้วค่ะ ขบวน หนึ่งศูนย์สอง พ่วงรถมา สิบ คันเลยนะคะ โค้งเนี้ยใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ และในคลิปต่อไปนะคะ เราจะข้ามย่านสถานีหรือข้ามรางไปชมกันอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีซากรถเก่าจอดอยู่เป็นจำนวนมากๆเลยค่ะ รอชมกันในคลิปหน้านะคะ